อ่ะ อู้ดอกนี้เอาเบาจังวะ คูณตั้งสิบนะเว้ยเจเอ้ยเจมาเออเจมาดอกนี้ ยังไงวายอย่างแน่นโอ้ยดูบิด
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมไอ้โบช่องพี่โบเองนะครับวันนี้ทุนสามร้อยกับเกมอียิปต์นะ ก็ตามแผนเราเลยนะครับวันนี้ก็ จะปั่นเคลียร์หน้ากระดานไปก่อนสักสามทีนะ ผมชอบติดเศษมาปั่นเคลียร์ไปก่อนเว้ยเพราะว่าเราต้องเช็คไลน์เช็คเมกะเวมาก่อนนี่มีจ่ายนะจ่ายเบาๆไป โอ้โห หกพันเวอะปั่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะ เอาเลิกเอาชัยนะครับ เออเวมันต่ำอะ ไม่อยากเล่นเลย ไปละเอ้ยอะ comeback ได้ได้ซื้อได้อยู่นะ โอเค ขึ้นสามร้อยคืนละ หนึ่งหมื่นเวนะครับตอนนี้ เอ้ย ห้าเอ้ยโอเคได้ห้าเว้ย พูดเล่นๆมาจริงนะจริงๆอยากได้สักหกเจ็ดตัวนะ scatter เนี่ย เวลามันให้เลือกก็นับเวลารอสักนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งรีบกดนะเวลาถ้ามันจะแตกนะ เวลากดเร็วๆไปทีไรนี่โดนทุกทีเลยนะ อุ้ยไม่มาแล้ว เฮ้ย เอ่อ รู้สึกว่าจะโดนไหม คิวไปอย่างเยอะหกสิบสี่บาทเองเหรอ อุ้ยเคถ้าเคมานะมึงเอ้ยโอ้โหทำไมไม่มาวะ โอ้ สิบคิวเออมาคิว เอมาเพื่อนมา ปะโท เออ เค เค โอเคได้อยู่เว้ย ไม้กางเขนดอกนี้เออ ไป เอ สิบยังไงยังไง เอ สิบ เออ อุ้ยคอมโบแม่งไหลโคตรดีนะ ขึ้นมาเป็นห้าคูณสิบสามไปแล้ว โห เอ้ยอย่าว่าวนะ จิ้มไปเสกเอ้ย เสกดิ โอ้โหอยากได้ตัวสีเขียวนี่มากเลยนะ ไม่รู้มันชื่ออะไร ผมจำได้แค่ตัวเดียวนะ มันชื่ออดูบิสนะ น่าจะเป็นสีฟ้านะ อ้าวเสกมาเป็นสิบซะงั้นนะ โอ้เสกตัวแพงเป็นตัวถูกเว้ย อะไรของมึง โอ้โห ดูมันทำ มา เอ ตุ้มไป เจแน่นๆครับ ดอกนี้ อืม สองร้อยห้า เอ้าเฮ้ย ไปไปมามาแตกเฉยนะครับ เออ จากสามร้อยนะ ขึ้นเป็นแปดร้อยไปแล้ว เออว่ะ เฮ้ย สามคูณยี่สิบ ว่ายังไง โอ้โห โอเค อย่างนั้นมันก็แตกอะนะ จริงๆมัน ถ้าเอาจริงมันก็พอได้นะ เงินตั้งแปดร้อยละ แต่ว่าลองดูอีกสักหน่อยนะ เกมนี้มันผมแตกบ่อยสุดแล้วนะ เล่นช่วงค่ำๆแตกดีนะ เค โอ้โห เค เคจ๋า เค อู้ เค แม่งอย่างแน่น ถ้าฟรีสปินเบ็ดสิบสองเข้าฟรีๆนี่แบบเลิกเลย แตกไม่แตกก็เลิกแบบพอเลย โอ้โห เค หน่อย เค ไม่ได้คอมโบอะไรเลย ต้องวายเยอะๆนะเกมนี้ ตัวละครไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ อือหือ อดูบิส นี่ไง อดูบิสมาแล้ว อดูบิสไม่ได้อีก อะไรวะ ลงมาเป็นเจ็ดร้อยแล้วนะ เอ้ย งู กุชชี่เบล งูมันร่วงลงมาไหม เออ มาเฉยวะ คิว ตับ เอจ๋า โอ้ มา เวแปลกๆนี่ลองสักไม้หนึ่งนะ โห scatter ตำแหน่งโคตรสวยนะ แบบนี้น่าจะมีลุ้นนะ ก็เหมือนเดิมนะ รอเวลามัน ผ่านไปสักห้าวินะ ค่อยเลือก โอเค ไป รอบนี้เล่นน้อยๆนะครับ เล่นเยอะ เล่นเยอะก็ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่นะ อ่ะ อู้ ดอกนี้ เอาเบาจังวะ คุณตั้งสิบนะเว้ย เจ เอ้ย เจมา เออ เจมาดอกนี้ ยังไง วายอย่างแน่น โอ้ย ดูบิท โอ้โห ทั้งสองเทพเลย เย็ดเค เฮ้ย โอ้ สามพัน เฮ้ย เดี๋ยว สามพัน โอ้ย มายังไงวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ สามพันสี่ โอ้โห super mega win ไปแล้ว เชี่ยไม้หกร้อย เวรกรรม อ่า มึงไหลอีกดิ มึงเอาอีกดิ เอาขึ้นสี่ห้าพันไปเลย เปิดสุดท้ายคูณสิบห้านะ โอเค ไม่แตกไม่จ่าย ไม่เป็นไรครับ ไม้นี่ก็เก็บไปเน้นๆ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะ โอ้โห ขึ้นเป็น สามพันหก แล้ว จากทุน สามร้อยสิบสาม หรือเปล่าวะ เออ โอเคครับ ผมว่า ลองเล่นๆไปต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ กำไรเยอะละ ไม่กลัวหรอก อ่ะ โห แต่มัน มันใช่เหรอ เชี่ย ผมไม่เคยได้อดูบิสกับเทพอีกตัวหนึ่งมาแบบพร้อมกันขนาดนี้นะ แล้วเมื่อกี้วายอย่างแน่นอ่ะ เดี๋ยวเอาไม้เท่าไหร่นะ ไม้หกร้อยสักไม้แล้วกันนะ เออ อ่ะ เผื่อจะแตกอีกสักไม้นะ อุ้ย ลืมปิดเทอร์โบด้วย scatter ห้าหกตัว มา อะไรกันครับเนี่ย สิบห้าคูณหนึ่ง ยังไม่เคยเล่นนะวันนี้ โอ้โห ปกตินี่ สิบห้าคูณหนึ่ง มันต้องได้ scatter หลายๆตัวนะ ต้องเล่นแบบยี่สิบสามคูณหนึ่งอะไรอย่างงี้ไป ผมไม่ค่อยเล่นนะ สิบห้าคูณหนึ่ง เลือกแล้วมันชอบเกลือ โอ้โห สมพรปากครับ อืม เกลือจริงๆ สามบาท โอ้โห สิบสี่ โอ้ ตายแล้วแบบนี้ ก็มาดีๆให้หน่อยเถอะ โอ้เวรละ เออ อะ เอาเข้าไป เฮ้ย มันได้ไม่ถึงร้อยหนึ่งหรอวะ โอ้โห กะจะพอที่สามพันนะ แม่งได้ไม่ถึงร้อย ซื้อตั้งหกร้อย เอาละเว้ย เริ่มจะเจ๊งแล้วเฮ้ย ไม่ ไม่ยอมนะ ผมจะเอาสามพันให้ได้อะ คือถ้าได้สามพันมัน กำไรมันเท่าไหร่ สิบเท่าตัวนะ มา ไม้สามร้อยสักไม้แล้วกันนะ เฮ้ย มาอยู่เว้ย scatter ห้าตัวว่ะ ไปเลยแล้วกันนะ โอ้ย มันเด้งอะไรตอนนี้เนี่ย อืม ไม้กางเขน มา เอ้ย ไม้เท้าได้อยู่เว้ย สิบ ไหล โอ้ย คิวด้วย โอเค อยู่ ไม้กางเขน มา โถเอ้ย big win ก็ big win เบาๆไปนะ เก้าสิบเจ็ดบาท เย็ดเป็ด สองพันเจ็ด นะครับ ตอนนี้ถ้าได้อีก สามร้อย ก็คือ ยังไงนะ สามพัน เราได้คืนนะ สามพัน ไม่ไม่น่าห้าวเลย เมื่อกี้ได้ สามพันหก นะ ตอนที่แตกไม้หนักๆไปเมื่อกี้ ถ้าพอตั้งแต่แรกนี่กำไรบานเลยครับ อู้ แล้วหวายเฮียไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห ดูมัน ดูมัน อีกสองหมุน เออ เอา เอาเข้าไป อ้าว วายตกมาก็ไม่มีตัวเชื่อมนะ มานี่ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอ้โห เลขสวยเลยนะ โอเคครับ งั้นก็คงต้องพอที่ สองพันเจ็ด แล้วกันนะ ไม้กางเขน เฮ้ย จะ comeback ขึ้น สามพัน วะ เฮ้ย ขึ้น ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ้าว ไม่แน่นะ เออ ไปดิ ไอ้เหี้ยเค โอ้ ดูทรงแล้วน่าจะยากนะครับ ไม้กางเขน โอ้โห กำ โอเคครับ คลิปนี้คงต้องพอเพียงเท่านี้ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ